ครับ สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาแนะนำเครื่อง IP Phone ของ NEC นะครับ รุ่น IP7WW-8IPLD-C1 นะครับ ครับ เครื่องโทรศัพท์รุ่นนี้จะใช้สำหรับ ตู้สาขา NEC SL 2001 โดยเฉพาะนะครับ โดยเราสามารถใช้งานร่วมกันได้ โดยไม่เสีย license นะครับ และยังสามารถใช้งานฟีเจอร์ต่างๆของเครื่องโทรศัพท์ได้อย่างครบครันด้วยนะครับ ครับในวันนี้เราจะมาแนะนำปุ่ม Soft Key นะครับว่า มีการทำงานอย่างไรบ้างนะครับ มาดูที่ปุ่ม Soft Key นะครับก็คือ 4 ปุ่มนี้นะครับ ครับก็จะมี ปุ่มเมนูนะครับ ปุ่ม dir ปุ่ม VM แล้วก็ปุ่ม CL นะครับ ครับ มาดูกันที่ปุ่มแรกเลยนะครับ ปุ่มเมนูนะครับให้เรากด เข้าไปนะครับ ก็จะเข้าสู่เมนูของ เครื่องโทรศัพท์นะครับ สามารถเข้าไปแก้ไขข้อมูลต่างๆได้นะครับ การจะเปลี่ยนเมนูนะครับ ซึ่งมีอยู่ทั้งหมด 10 เมนูด้วยกันนะครับ ก็ให้กดปุ่ม next นะครับ ก็จะ เลื่อนไปเรื่อยๆนะครับ มีทั้งหมด
เรียนท่านผู้มี
10 เมนูด้วยกันนะครับ
คะเพื่อความปลอดภัยของทุกท่าน และเพื่อเป็นไปตามมาตรการการป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 ศูนย์สรรพสินค้า
ครับ มาดูกันที่ปุ่มต่อไปนะครับ เป็นปุ่ม dir นะครับ หรือว่า directory นะครับ
อนามัย
คือปุ่ม
บ่อยๆด้วยสบู่หรือเจลแอลกอฮอล์และเว้นระยะห่างระหว่างบุคคลประมาณ
สำหรับ ดูข้อมูลนะครับ สมุดโทรศัพท์นะครับที่เรา ได้ทำการบันทึกไว้นะครับ
ช่วยกันปฏิบัติ
ในที่นี้ที่เรา
ตลอดระยะเวลาที่อยู่ในพื้นที่ และเราจะ
นำหัวเครื่องนี้มาแสดงนะครับ เราจะทำการบันทึกไว้ 3 เบอร์ด้วยกันนะครับ ก็จะขึ้นตัวเลขตรงนี้นะครับ เป็น 1/3 นะครับ ก็คือมีทั้งหมด 3 เบอร์ จะทำการเลื่อนได้โดยกดปุ่ม Cursor Key นะครับ ด้านล่างนะครับ กดขึ้นหรือลงก็ได้นะครับ จะ เป็นการเปลี่ยนเบอร์นะครับ เราสามารถโทรออกได้โดยใช้ปุ่ม Cursor Key วงกลมนะครับ หรือว่าปุ่ม Enter นะครับ โดยการกด 2 ทีนะครับ ก็สามารถโทรออกได้นะครับ ครับมาดูกันที่ปุ่มต่อไปนะครับ จะเป็นปุ่ม VM นะครับ หรือว่า Mailbox นะครับ ครับกรณีที่มีคนฝาก ข้อความถึงเรานะครับ จะมีตัวเลขขึ้นนะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็ ตรงหน้าจอนี้จะแสดงเป็นตัวเลขขึ้นมานะครับ ว่ามี จำนวนกี่ข้อความนะครับที่ฝาก มาถึงเรานะครับ เราสามารถ เรียกฟังได้จาก กดปุ่มนี้นะครับ แต่ ตัวเครื่องที่เอามาแสดงในวันนี้ไม่มี mailbox ฝากไว้นะครับ ก็เลยไม่มีตัวเลขขึ้นแสดงนะครับ ครับสำหรับปุ่มสุดท้ายนะครับ จะเป็นปุ่ม CL นะครับ ก็คือเบอร์ที่โทรเข้าล่าสุดนะครับ ครับเมื่อเรากดเข้ามานะครับ ก็จะแสดง เบอร์ที่โทรเข้ามานะครับ ในที่นี้ไม่ได้มี เบอร์โทรเข้ามาล่าสุดนะครับ ก็จะขึ้นเป็น Caller ID Log Empty นะครับ ครับ สำหรับปุ่ม Soft Key นะครับ ก็จะมี รายละเอียด ประมาณนี้นะครับ ก็สำหรับเทปหน้าก็จะแนะนำใน รายละเอียดส่วนอื่นๆนะครับ ของเครื่อง IP Phone นะครับ เครื่องนี้นะครับ ขอบคุณครับ